ครับสวัสดีนะฮะสวัสดีทุกคน วันนี้ตอนเช้านี้มาพูดถึงสถานการณ์ โอ้เหตุน่ากลัวเมื่อวานเนาะ ที่กรุงเทพ ดินถล่มนะ สาเหตุที่ดินถล่มในความรู้สึกของผมก็คือในกรุงเทพมันมีการก่อสร้างเยอะ เขาจะ ใต้พื้นดินเขาจะสร้างอุโมงค์แล้วก็สร้าง ตึกใต้ดินด้วยใช่ไหมเขาก็จะขุดดินลงไปก็จะทำให้ดินเป็นโพรง และอีกอย่าง และอีกอย่าง เอาน้ำบาดาลมาใช้ นะเอาน้ำน้ำบาดาลมาใช้และทีนี้คิดว่าในกรุงเทพพื้นที่มันนิ่มอยู่แล้วทีนี้เราเอาดินออกไปเรื่อยๆดินออกไปเรื่อยๆและแม่น้ำเจ้าพระยาก็อยู่ฝั่งโน้นถ้าคิดดูว่า ถ้าเราขุดพื้นที่ทั้งกรุงเทพอ่ะขุดออกไปเยอะๆแล้วมันก็จะเป็นโพรงไงมันก็จะเป็นโพรงมันไม่แน่นเหมือนสมัยก่อนที่ว่าเป็นดินอยู่แล้วมันไม่แน่น แต่ทีนี้ โอกาสที่น้ำที่มันจะรั่วมาจากแม่น้ำเจ้าพระยาเพราะว่าน้ำแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยมันมันจะสูงกว่าพื้นที่กรุงเทพแล้วก็ทะเลก็จะสูงกว่าพื้นที่กรุงเทพถ้าพื้นที่ไหนอ่ะมันมีโพรงเยอะๆน้ำมันก็จะซึมเข้ามานะฮะกรุงเทพเนี่ยผมว่าอันตรายมากๆเลยนะฮะโอกาสที่ถ้าเกิดแผ่นดินไหวเนี่ยโอกาสตึกสูงๆอ่ะมีโอกาสล้มได้นะฮะ มีโอกาสที่ตึกจะถล่มได้ถ้า รากฐานไม่ดีพอนะฮะ ผมว่าพื้นที่ในกรุงเทพอ่ะ ถ้าเราสามารถเอ็กซเรย์ได้นะผมว่าพื้นที่กรุงเทพจะมีโพรงเยอะที่สุด นะฮะบางทีถนนในสีลมอ่ะเราคิดว่าที่เราขับรถอยู่ข้างบนอ่ะขับรถอยู่ข้างบน ทุกๆวันน่ะ ช่วงพื้นอ่าอาจจะมีความหนาประมาณสักสิบเมตรเนาะ จากพื้นถนนไปถึงข้างล่างประมาณสิบเมตรคุณยังวิ่งได้สบายอยู่ แล้วหลังจากสิบเมตรไปแล้วหรือห้าเมตรไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นโพรงเวิ้งว้างอ่ะคิดดูอ่ะเหมือนในหนังเป๊ะเลยอันนี้เรื่องจริงอ่ะที่หนังเขาสร้างมาเนี่ยจะเป็นเรื่องจริงนะฮะ ข้างล่างมันก็จะเป็นโพรงเวิ้งว้างใหญ่โตมโหฬารแต่ทีนี้เราก็ลอยอยู่ข้างบนถ้าเกิดวันไหนอ่ะมันยุบตัวลงมามันจะยุบทั้งกรุงเทพนะผมว่า อันตรายมากนะฮะเพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่ นักวิศวกรต้องคิดดูให้ดีนะครับก่อนที่จะเอาดิน ข้างล่างขึ้นมาเนี่ยคุณต้อง อวางแผนให้ดี วิศวะอันนี้ก็คือวิศวะที่วางแผนไม่ดีนะฮะที่เกิดถล่มอะไรขึ้นมาเนี่ย โอเคนะเราพูดเรื่องเล็กๆน้อยๆนะวันนี้อาจจะซีเรียสหน่อยนะฮะโอเคสวัสดี